โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับหลวงไข่โอ้น่ารักจังน้องโกเซตของเรานิ่มเหมือนขี้เลย <laughs> โอเคครับตามหัวข้อเลยวันนี้หลวงไข่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับการรีวิว ไอ ดี ของเพื่อนผมเองนะครับ ขึ้นไประดับ Challenger เป็นสายฟรีและใช้ตัวสีขาวด้วยนะครับ มาดูกันว่าจะโหดแค่ไหนหลวงไก่ยังไปไม่ถึงเลยยังไม่ค่อยได้ดันเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าคนดันเนื้อเรื่องกับลงแมปเยอะๆนะมันจะได้เลเวลของ ไอ ดี สูงแล้วเลเวลยี่สิบเก้าแล้วเพื่อนหลวงไก่หลวงไก่ยังเลเวลเท่าไหร่อยู่เลยมาดูที่ศึกกระชับมิตรนะครับที่เขาขึ้นไประดับ Challenger แล้วนะครับเป็นสายฟรีที่ใช้ตัวละครสีขาวแต่ตัวสีขาวโคตรโหดท่านผู้ชมดูเลเวลห้าสิบครับโอ้ เด่นนี่เสียบไส้ทะลักเลยทีเดียวแล้วสัตว์เลี้ยงของเขานะยังใช้แค่ตัวสีเขียวแค่นั้นเองนะครับ พลังของทีมรวมไปที่ หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูพลังของหลวงไข่กันบ้างที่พลังของทีมของหลวงไข่นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เลเวลตัวละครก็อยู่ที่ ยี่สิบสาม นะฮะจริงๆควรจะหาเวลาดันเลเวลตัวละครให้สูงกว่านี้เพราะมันจะได้ของมาทำเยอะมากนะครับเลเวลบัญชีก็ไม่ค่อยได้ดันนี่ตามใครไม่ค่อยทันเลยแต่ว่าวันนี้เอามาให้ดูตัวอย่างกันท่านผู้ชมว่าตัวสีขาวก็ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจัดทีมใหม่ก่อนเลยจริงๆหลวงไข่มีตัวแดงอีกตัวหนึ่งนะฮะหลวงไข่ที่ได้สัตว์เลี้ยงฟ้ามาสองตัวแล้วนี่มันได้แพ็คเปิดสิบใบมาใช่ไหมเราก็เปิดได้ฟรีหลวงไข่ก็ขายฟรีเหมือนกันแต่ว่าดวงดีแล้วก็แลกมาตัวหนึ่งตามที่หลวงไข่ได้ทำคลิปมาแล้วนะอ่ะขอเปลี่ยนน้องโคเทสออกก่อนแล้วกันนะฮะ
Follow my lead.
ดูนะหลวงไข่ไซส์แดงสองนะฟ้าสองนะครับว่าจะรอดไหมใช้เป็นรูปแบบสนับสนุนฮะแหม เราต้องแก้ทางด้วยวิธีไหนอ่ะเหมือนจะเป็นลูดี้นะครับเป็นตัวแท้งนะครับตามด้วยเรนนะฮะแล้วก็ซับอ่ะให้เซเรน่าตายก่อนแล้วกันนะเซเรน่าถึกกว่าเพื่อนแล้วทีมหลวงไข่ รับประกันว่าเละโหดจริงโหดจังนะเออลืมให้ดู rank เนี่ยหลวงไข่จะอยู่ระดับคริสตัลนะยังไม่ได้ขึ้นไป Challenger นะครับอ่ะมากระชับมิตรกันเลยครับรับประกันว่าแหกแน่นอนเจอตัวขาวเวลห้าสิบเข้าไปขี้แตก
May
มา
has eliminated the target.
ลุย แมนแมนแมน เรียบร้อยตายหมดแล้วเริ่มต้นเกมดูดิ ท่านผู้ชมดูเลือดข้างบน ไม่เหลือครับไม่เหลือเห็นไหม เละเป็นโจ๊ก
My will never falters.
ท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่ามันไม่ได้เกี่ยวที่ว่าเราใช้ตัวละครสีอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับแล้วมาดู damage ที่ยายระดาทำได้กันนะครับผม เรนนี้ตัวแบกนะครับผม damage ห้าสิบเเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทีมนะครับ ลูนี่นี้ทำ damage ไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมเท่านั้นเอง โคเซตทำ damage ไปแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทีม และก็คารินทำ damage ไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทีม ท่านผู้ชมเห็นอะไรหรือยังครับว่าตัวละคร rare ไม่ใช่คำตอบเสมอไป มันอยู่ที่ว่าเราทำตัวอะไรไปได้แค่ไหนด้วยนะฮะ อันนี้ก็ฝากให้ท่านผู้ชมไปคิดกันดูนะฮะ หลวงไข่นี้เรียกได้ว่าเละเป็นขี้ยังไม่ควรขึ้น Challenger จริงๆนั่นแหละ <laughs> ลองเอาน้องโคเซตไปดูนะว่าเป็นไงนะ
Commencing ignition.
ไป มันจะเปลี่ยน line up ให้เราเปล่าวะ เออ เปลี่ยนแล้ว แสดงว่าเอา line up ใน arena เป็นหลักนะครับผมในการที่มาตีกับเพื่อนนะฮะ <coughs> ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้นเลยอะ <laughs> ตัวหน้าสุดเราตายก่อนเพื่อนโดนน้องเรนนี้เสียบทีเดียวขี้แตกเรียบร้อยอ่ะ ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไปอย่างไวอ่ะ อีกทีมนี้คือเลือดยังเร็วอยู่เลยอ่ะ <laughs> ขยะชัดๆ
This can't be the end.
โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ น้องเรนของเราแม่ง damage ยังเป็นอันดับหนึ่งของทีมเขาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วไว้เจอกันครับ